ณตอนนี้ วัดนี้เป็นวัดประดู่เป็นพระอารามหลวงนะครับ
อยู่ที่ไหนครับ
จังหวัดสมุทรสงครามนะ หรือว่าเขตอัมพวานะ เป็นอำเภออัมพวา เป็นวัดเก่านะบูรณะปฏิสังขรณ์และสมโภชพระอารามหลวงมาแล้วนะครับ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ พระประธานในโบสถ์คือเป็นหลวงพ่อใหญ่พระพุทธชินสีห์บารมีแสนนะครับ เป็นพระประธานและศักดิ์สิทธิ์ในพระอารามหลวงตอนนี้นะครับ